แฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
สวัสดีค่ะทุกคน
พี่นี้ไม่มีเงินทอง
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
วันนี้จะให้ทั้งสองมาแข่งทำส้มตำ คนจน vs คนรวย
สาธุใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้รวย
ว้าว
อุ๊ยอุ๊ยโหหมด อันนี้แหละยาวเรียว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สงสารมันเหรอมันยังไม่ทันโตเลยนะเอามาเท่านี้
ไม่มีกินแล้วไม่มีกินนี้
โอ้ยไม่กิน ว้าวคนร่ำคนรวยนะมันก็ เสียงมันแก้วเสียงมันแก้วแตกจังเอามงกุฎไปเก็บครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะ ไปแต่ตังค์เอาไปมงกุฎช่างเถอะฉันรวยมาก สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับเออ ทุกอย่างก็เป็นสีทองไปหมดเลยอ่ะไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะ รู้สึกคันตาด้วยกินน้ำหน่อยดีกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีน้ำเลยมีแต่แหวนทอง น่าเบื่อจริงๆ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
สวัสดีค่ะทุกคน
พี่นี้ไม่มีเงินทอง
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปคนจนอันนี้มึงเป็นโรคไปอ่ะอันนี้คือโดนกระทำชำเราเหรอ
ไม่ได้เดือดร้อน
ทุกคนอันนี้โบนะครับอันนี้ขันตินะครับเผื่อทุกคนจำไม่ได้นะทุกคนคลิปนี้นะครับเราจะมาทำ
อ่ะทำได้
challenge อะไรกันเนี่ยพ่อ
วันนี้จะให้ทั้งสองมาแข่งทำส้มตำ คนจน vs คนรวย
อืมโอ้ว้าวยังไงก็ชนะดูเมนูสิ
ทำไมพี่มีเม็ดเดียวอ่ะ
อ่ะก็ต้องตามยถากรรมทุกคนคลิปนี้ทำให้ความบันเทิงไม่มีความดราม่านะครับ
เปิดตัวด้วยครกของคนรวย
นี่ไงอ้า ครกทองคำ
ได้เวลาเปิดตัวครกคนจน
ได้แล้ว
ทำมาจากอะไรเนี่ย
กระดาษ
ก็นาดนะ นี่ตำทีนี่กลิ่นปลาร้าไม่ติดหึงเลยเหรอ
อู้ ได้แล้วกระเทียม ส้มตำเขาใช้พริกนี้เหรอ
คนรวยอ่ะ
ไม่น่าเข้ากัน อ่าเก็บพริกไว้เอาไว้ปลูกใส่พริกให้แล้วกัน
อือหือเกะกะเหลือเกินหัวตา คนรวยก็ต้องใช้น้ำตาล มะพร้าวใหม่ๆสดๆตลอดฉันชอบหวาน เอ๊ะมีหล่นเลยอ่ะเอาถุงใหม่มาถุงนี้ไม่ยืด
ไม่มีน้ำตาลทรายไม่มีน้ำตาลน้ำตาลมีแต่อ้อย
เออใช้อ้อยทั้งต้นเลยเหรอว้า
เราก็เช่าเขามา เอาเงี้ยเม็ดละกัน เอ๊ะ
ไม่ขมเหรอ คนรวยอย่างฉันก็ต้องใช้ เลมอน
มันต้องใช้มะนาวไม่ใช่เหรอ
เลมอน
<laughs> ไม่ไม่เข้า
เคยกินเลมอนไหม
ไม่เคย
เป็นไง ขอ ASMR กูลำโพงแตกแหละดูสิสีช่างทองน่ากินจริงๆเลยเนี่ย
ของเราก็น่ากินนะ
เอออันนี้คือสร้างอะไรของเล่นเหรอ อ๋อ หอมสุดๆนิดเดียวพอเดี๋ยวเป็นไต
เกลือ ต้องใส่เกลือ ว้าว
อุ้ยโอ้ หมด โอ้โห ตายเกือบเกลือแกง สู้มากไม่มีน้ำปลาเหรอ
ไม่มี
ตาย สงสาร
อุ้ยน้ำอะไรอ่ะอยากกิน
กินไม่ได้
กินไปแล้ว
นี่มันปลาร้าทองคำ สดปลาร้าไปได้ยังไงอะ
อร่อย
ตา น่าเกลียดที่สุด ถั่วฝักยาว
อ่ะ
ไม่สวย
อ่ะ
อันนี้แหละยาวเรียว อ่าแต่ว่าไม่ชอบถั่วฝักยาวไม่ใส่ดีกว่า
ปลูกเอง เอาแต่เม็ดดีกว่า เม็ดกับปิ๊บ
ว้ายมะเขือก็ต้องมะเขือสีทองเท่านั้นเพื่อความอร่อยและความร่ำรวย
มะเขือไม่ค่อยจะมี มีแต่อะไรวะก้านด้วย
อืม
เออ
อืม
เออไม่เข้า
คนกินไม่คันปากตายเหรอ
ให้มันเด็ด
มะเขือเทศเป็นพันธุ์ที่ปลูกจากอิตาลีแพงสุดๆเลยลูกเนี้ยโอ้
ไม่มีมะเขือเทศเลยใช้พริกแทนแล้วกัน
ฮะ
เผ็ดนะ
ได้เหรอ <laughs> ไม่มีมะเขือเทศใช้พริกแทน
มันก็แดงๆกันอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อจะตำแล้วแต่แล้วแต่สู้เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าใครชนะ
แล้วก็
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่สงสารมันเหรอมันยังไม่ทันโตเลยนะเอามาเท่านี้
ไม่มีกินแล้วไม่แค่นี้
โอ้ยไม่กิน
อ่า
เล็กกว่านิ้วโป้งฉันอีกอะ โถเอาเอาเอาไหนแล้วสับยังไง โอ้โหหั่นหนึ่งทียางออกมาประมาณครึ่งกิโล
ไม่ต้องกินแล้วบางอย่างเต็มเลย
น่าสงสารถึงว่าทำไมปากเธอเป็นสีเหมือนยางเลยเดี๋ยวใครก็ได้ตอนเนี้ยขนตาทิ่มตาฉันเข้าไปแล้วโอ้ยตายตายตายโอ้โห อืมว้าว คนร่ำคนรวยนะมันก็จะต้องโอ้โหช้า นี่มาก่อน กุ้งของเราเนี่ยตัวเบ้อเร่อแบบนี้โอ้โห อร่อยมาก
กุ้งแห้ง
ตัว อืมคลุกข้าวกินอร่อย อืมเสร็จแล้ว เสียงมันแก้วเสียงมันแก้วแตกจังละเกลือ โอ้ ของเราน่ะ
ยังบูลลี่
คนรวยเนี่ยเขาไม่เทเองหรอกทุกคน โอ้ยเกะกะมังกงมงกุฎไม่เอาใส่แล้วพังด้วยไม่เอาอ่ะเอาไปบอย อืมเท เทสิเท สวยทองคำ มะเขือมะเขือเทศ กุ้งตัวใหญ่พริกหวาน มะกอสีทองเป็นบ้า
เป็นอะไร โอ้
ว้า
ย
ว
โอ้
ช้าบ่อยเทไปเลยง่ายๆนี่จบช้อนส่งช้อนส้อมไม่มีเลยเหรอ ทำไม ทำไมไม่มี
ทำไมไม่มี น้ำลายกระเด็น
ช้อนส้อมอยู่ไหนเอามาวางเดี๋ยวนี้นับหนึ่งไม่งั้นจะไล่ออกไปทั้งประเทศเลยนะ ดีมาก อุ้ย
อ้าวส้มตำไม่มีกับกลมกับแก้มมาเลยเหรอ
<laughs> ของฉันน่ะมีอยู่แล้วเปิดตัวข้าวเหนียวทองคำ ข้าวเหนียวทองคำ
โอ้ยเราก็มีนะ ข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวเหนียวที่ยังไม่ได้อุ่น
เดี๋ยวยังไม่อุ่นเลยนะจริงเลยเนี่ยข้าวเหนียวจริงเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ผีเอาเหมือนด้วยโอ้น่าสงสารจังก็ต้องมีปลาหมึกตกแต่งจานกันหน่อย ไข่ตัวใหญ่ๆเป้งๆอะไรอ่ะ
ปลาหมึก
โอ้ยเดี๋ยวคุณตาทิ่มตา ผู้ตายน่าสงสารกินกับปลาหมึกแห้งแล้วก็ต้องมีสำคัญของฉันนี่เลยมีหยก
มันเข้ากันด้วยเหรอ
เดี๋ยว อันนี้คือ โอ้โหสงสัยวางนานไปหน่อยน้ำสองกระปุกแบบนี้เลยโอ้สวยที่สุด
นี่คือหมี่หยกเรา
อ่ะเดี๋ยวอันนี้มันมีขาว
หมี่หยกดูยังไงมีขาวเนี่ยมีสีเขียวไหม
อ๋อจ้าจ้ากินสิแกะสิ สู้ชีวิต
เออ
ว้าแล้วเธอก็จะเอาไปต้มใช่ไหม
ไม่ใส่เลย
คือเศษมันกระเด็นมาฉันด้วยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อจะได้อิ่มอิ่ม
มีกรอบ
มีก็
ต้นไก่หาย
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่อยาก
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าฉันนั่งทับอยู่อ่ะ
ไม่อยากจะกินแล้ว
เออนี่ของเธอแต่ไก่ของฉันน่ะ ไก่ย่างทั้งตัวจ้ะ
อืม
นี่ครับท่านมาคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมนี่คือไก่ย่างจากประเทศ
อืม
บงโกโลเนียครับ
เป็นไก่ที่เป็นโรคฝีดาษลิงทานเข้าไปแล้วคุณจะไม่เป็นโรคฝีดาษลิงเพราะว่ามันต้านกันครับ ตัวละล้านกว่าบาท
ท่านกรรมการมาชิมได้เลยค่ะ
ท่านกรรมการมาชิมได้เลยครับ
ดูแล้วท่าทางจะอร่อยมาก ชิมกันเองกันแล้วกัน
อืม
ได้ งั้นฉันจะลองชิมของเธอช้อนเลยกันนะ
ต้องกินกับข้าวเหนียวนะ
อ่ะถือไก่เลยนะแกมี texture ในการกินด้วย
มันไม่ครบเซตต้องกินให้ครบเซตหน่อยสิ
กรรมการอย่าเพิ่งวิ่งวินี้กำลังใจ
อร่อยไหมอ่ะ อุ้ยทำสุดฝีมือเลยนะ
ยัง ยังมาขาอีกก็ไม่ได้ทุกคน ตาของฉันบ้าง เกือบตาย
ไงอ่ะ
มันเป็นเหรอ
ช้อนเรามันใหญ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวยังแข็งเป็นเม็ดติดฟันอยู่เลย นี่น้ำสีทอง
อุ้ยอยากกินหมี่จังเลย
โอ้ มาเป็นก้อนเลยเหรออ่ะลองชิมซิเดี๋ยวคนรวยอะไรมาแบกไก่อะไก่ไม่จ้าไก่หาดใหญ่จ้าตัวละสองร้อยยี่สิบจ้า มันอดอยาก อุ้ยตายแล้วว้าวว้าว หน้าตาแบบนี้อร่อยจนจะต้องร้องไห้
ติดคอ
เออ
ติดคอ
เออ
ชิ้นมันใหญ่ไป
โอ้ฉันใช้มีดแบบแพงไงมันก็เลยแบบหั่นชิ้นเล็กไม่ค่อยได้
อ๋อ
อ้าวทีนี้เราลองมากินกับข้าวเหนียวทองคำของฉันบ้าง เป็นยังไงบ้างกับข้าวเหนียวทองคำ <laughs> เดี๋ยวเธอหายใจออกมาเป็นทองคำเลยเห็นไหมกินแล้วรวย ยิ้มนานฟันเป็นทองคำเชียว
อ๋ออืม
อ้าวสรุปแล้วของใครอร่อยกว่ากัน
ของติ
ของโบอะ
ของติ
ของโบ
อ๋อ
ลองชิมของตัวเองสิ ถ้าคนชนะแล้วจะได้กินไก่นะ
กว่า
ต้องของเราอะไรกว่า
ของฉันอร่อยกว่า
อืม
อืม
มันมันมัน
ไม่ว่าจะคนรวยหรือคนจน ก็ต้องกินต้องนอนเหมือนกันสำคัญต้องเป็นคนดีของสังคม
อืม
ไม่ทำให้ใครลำบากเดือดร้อนเท่านี้ก็คู่ควรที่จะเกิดมาเป็นคนแล้ว
อืมก็แบบอร่อยเนาะอืมแบ่งกันแบ่งกันอ่ะแบ่งกันอืมเดี๋ยวรวมอืมอ่ะอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ให้แม่กินเก็บไว้ให้แม่กินนะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนทุกคนมีความสุขมากใครอยากให้ทำ
ของป้าเขียว
challenge คนจนคนรวยทำเมนูอะไรกันอีกคอมเมนต์กันมาได้เลยครับทุกคนคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอเนี่ยไปถอดขนตาก่อนนะครับบ๊ายบาย อันนี้เป็นโทนกระทำพิมพ์เรามาปะเนี่ย
ว้าว